สวัสดีครับผมกลับมาในช่อง Nextza21 เช่นเคย วันนี้มาแปลกเนาะ มาที่ของเล่นอีกแล้ว <coughs> ของเล่นในวันนี้ที่ผมจะมารีวิวเป็นรถบังคับนะ รถบังคับ Transformer อันนี้นานแล้ว ผมเอามารีวิวใหม่ ก็ของเล่นเก่าแหละครับ <coughs> ของเล่นเก่าที่เก่าครับ อันนี้เนี่ย คือที่เห็นเนี่ย ก็คืออันนี้เป็น Optimus 3 อันนี้ Optimus อันนี้ Bumblebee อันนี้โหมดแต่ละตัว นี่มันจะมีมาให้ แล้วทำไมผมเอามาอันเดียว ผมมีอะไรมาบอก ตรงนี้นะฮะ <coughs> ตรงเนี้ยมันปรับคลื่นความถี่วิทยุ มี 1 2 3 ไอตัวพวกเนี้ย Optimus ผมจะปรับไปอยู่ที่ 3 นะ ตัวคลื่นวิทยุ Bumblebee ผมก็ปรับไปที่ 3 ก็คือจะทำ คือต่อให้เราทำอะไรก็ตาม มันทำพร้อมกันหมดเลย แค่เพียงรีโมทเดียว อันนี้วิทยุผมปรับไปที่ 2 2 นะฮะ 2 2 เดี๋ยวทำอะไรให้ดูสักครู่ อันนี้ก็เพิ่งถ่ายเสร็จจาก TikTok ฮะ สภาพของประมาณนั้น โน่น รื้อไปทั่ว อันนี้ สักครู่ฮะ นี่ปุ่ม อันนี้เดินหน้า อันนี้กดแปลงร่างเลย เป็นไง มันออสซอ อุ้ย ไม่พร้อมกันเว้ย นะฮะ ประมาณนี้เลย คือไออันเนี้ย ช่อง TikTok ช่องผมอะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้รายละเอียดนะ ฝากไปกดติดตามกันด้วย นี่ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวของเล่นในพวกนี้ไปด้วยแล้วกัน พวกกลุ่ม Optimus อันนี้ได้มาจากการดูหนัง ไม่ได้ดูหนังหรอก ไปซื้อป๊อปคอร์น พวกแก้วน้ำมาไปกินครับ อันนี้ Optimus อ่ะ ตอนนี้ผมมีความพิเศษอย่างหนึ่ง ของเล่นพวกนี้นานละ เก่าด้วย โคตรเก่า นี่ที่ผมรื้อประมาณนี้ ผมเป็นคนพังของเล่นใช่ตอนเด็ก ผมเกลียดชีวิตตัวเองนะตอนเด็ก แต่นะ ผมรู้สึกว่าผมจะเลือน แบทแมนนี่ด้วย อันนี้ความพิเศษของมันคือ เนี่ย จริงๆผมชอบนะ Grimlock ผมทำแขนหายไปข้างหนึ่ง เรื่องใหญ่ นี่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ นี่ ถ้าเรา อันนี้ตรงนี้จะมีแสงนะ อันนี้ถ้าเห็นในกล้องมันจะเหมือนออกสีชมพู แต่ถ้าความเป็นจริงคือมันเป็นสีแดง นี่ ความเป็นจริงนะ ในกล้องกับที่เราเห็นไม่เหมือนกันนะครับ สีต้องดูดีๆ ถ้าเกิดผมทำคลิปลงนี่โห ระเบิดระเบ้อดัง เอาฮะ อันนี้นะ ลองพับก่อน พับกันมาแล้วเอาหัวไว้ตรงนี้จึ๊บ มา เดี๋ยวพามาดูเลย ตัวเต็งๆ ตัวตึม เดี๋ยวจะรีวิว Transformer นะ ถ้าผมทำได้ ใกล้เปิดเทอมแล้ว วันอังคารก็เปิดแล้ว ไม่ได้ทำคลิป อาจจะทำคลิปอะไรเล็กๆน้อยๆ เท่าที่ทำได้นะฮะ ทำตามที่มีงบ งบที่มี เนี่ย ผมไม่รู้ผมจะได้ทำหรือเปล่า ครูยึดโทรศัพท์ต้องเก็บ นี่มันเรื่องวุ่นวายมาก นี่นะ ใส่ประกบอย่างนี้ ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน ง่ายดี อันนี้แหกไปก่อนเลย อันนี้ มีใครบ้างครับที่ใกล้จะเปิดเทอมแล้วฝากคอมเมนต์กันข้างใต้ได้เลยครับ อึ๊บ เดี๋ยวปกติมันต้องแบบ เด้งละ หน้าตาจะประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เลย แค่นี้ นี่ Optimus นอกจากช่วง The Dark ไอช่วง The Last Knight เนี่ย ผมอยากได้แบบตัวประกอบแปลงร่างอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมจะรีวิวความพิเศษของตัวนี้ ก่อนอื่น นี่ วิธีแปลงร่างมันง่ายมาก นี่ แต่อย่าทำลงล็อกเยอะนะ มันดึงยาก หาซื้อได้ยาก มีแต่ออนไลน์ทั้งนั้นอะ ซื้อออนไลน์อย่างเดียวเลย เดียวๆ ต้องพับอันนี้ขึ้นด้วย เออ ได้ละ นี่ผมพับแค่นี้นะ เพราะว่าผมยังไม่อยากให้มันลงล็อกแล้วมันล็อกเยอะ ความพิเศษของมัน ดึงหน้ากากออกก่อน หน้าตาประมาณนี้ กดตุ่มตรงนี้ นี่เป็นไงโคตรเท่ อันนี้เก่าตั้งแต่ Transformer ภาค 4 ออกมา เก่าแล้ว นี่ มานี่ หาซื้อยากนะเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ Transformer ไม่ค่อยมีข่าวการเคลื่อนไหวเลย ผมเป็นแฟนคลับ Transformer นะ เดี๋ยวนะ ขอเวลาสักครู่ เอาที่ตั้งก่อน ชึบ ทำมือเดียวมันยาก เออชึบ เออชึบ ฮึบ โอเค เสร็จเรียบร้อย เอ้ย ตอนแรกเว้ยผมลืมว่าวิธีแปลงร่างมันยังไง คือมันต้องกดตรงไหน ไม่ต้องกดตรงนี้เว้ย ผมเพิ่งมานึกได้ นี่กดง่ายนะฮะ รายละเอียดถึงจะไม่เท่แต่ก็เล่นได้ ผมชอบเล่นอยู่ อันนี้ไม่พูดให้ยืดยาว สักภาคนึงก็แหละ จากภาคไหนไม่รู้ search ในเน็ตอยู่ ตัวนี้ ไอ้ตรงนี้ผมทำมันหลุด เดี๋ยวผมไปเอาให้ดูแป๊บนึงนะ รอก่อนนะฮะ ตอนแรกมันหลุดแค่ข้างเดียวนะฮะ มันหลุดรู้สึกว่าจะหลุดข้างขวา ข้างขวาหลุดก่อนอันเนี้ย มาข้างซ้ายไม่นึกว่าจะหลุดบรรลัยเลย นี่ก็ตัวประมาณนี้ฮะ หายากนะ ของแท้หายาก โอ๊ย ถ้าใครอยากดู Transformer แบบไอเนี่ย จริงๆ Transformer มีแขนใน Netflix นะฮะ มีแบบตัวการ์ตูนเนี่ย นี่ Transformer Prime Transformer Prime ครับจำได้ อันนี้ร่าง Beast Hunter เก่าแล้ว จริงๆ ผมอะอยากดูไอเนี่ยอะไรวะ Transformer ช่วงยุคแรกๆของมันอะพวกใน comic อะอันนั้นคือรุ่น G1 นะ ผมมีอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นของ Netflix มากกว่า แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนละเนี่ย Transformer อันนี้ Optimus Optimus ผมมีเยอะนะ เยอะมาก ผมเป็นคนชอบ Optimus อ่ะ รีวิวตัวจิ๋วนี่ อันนี้จำไม่ได้เราได้มาจากไหนนานแล้วตอนเด็ก นานมากก็จะตอนหนังออกใหม่ๆแหละ อันนี้ Transformer Rescue จำได้ดีเลยเงี้แช็ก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 ตัวละครไม่มี Optimus ไม่มี Optimus เลยนะ จริงๆ ไม่ค่อยได้เห็น ไม่แทบไม่ปรากฏตัวเลยการรีวิวจะจบแบบสั้นๆเหรอ ก็8 นาทีแค่นี้เดี๋ยวผมก็จะตัดเอาคลิปที่ผมลงใน TikTok ไปใส่ให้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า
Oh, shit.